ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแดดเปรียงๆพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง ข้าวสุก หล่มข้ากันหนาอยู่นี่ ตารถบ่มาเกี่ยวจักเทื่อขอบหมดแล้วล่ะพี่น้องนี่ เหลืองว่าแม่นอันนี้ ทั่วทงเลย ยังหลายเลยพี่น้อง ยังหมดเอารถ บ่ทันได้เกี่ยวอยู่จ้า รถเกี่ยวก็ไปตามคิว เขาจนงอกหมดที่จากละพี่น้องขอบก็ขอบลงน้ำหมอกหลายๆยามมื้อเช้าลงคู่มือมือน้ำหมอก เขาก็เอ๊ะเอ็งเทงเอ็งเทงลงคู่มือ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เขาก็บ่มีราคาดอกพี่น้อง เฮ็ดพอแต่ได้กิน ขายได้เล็กๆน้อยๆก็บ่พอบ่คุ้มพอรถอันนั้นเกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆทุกคนที่เขามาชมก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะจ้า เพื่อนๆทุกคนเขามาหาก็ดีใจ มันไปหาพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะจ้า เห็นเขาแล้วก็อันนี้พี่น้อง มันขอบหลายนกก็มาจิก ลงเป็นหมู่คู่มือคู่มือม่วนอื่นหน้าทั้งขางเขาเกี่ยวแล้วหมดแล้วพี่น้อง เอารถเกี่ยวเหลือแต่อยู่นี่ติล่ะ สนุกแต่นก มันลงมาจิกคอห่วงบาดนี้ ขาดกระปิดกระปีออก เพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังแรงใจก็ดีใจเด้อจ้าเด้อ ไปหาพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ ม่วนมันอยู่ห่มกับลมเนาะพี่น้องเนาะมันลมบางลมบางฝนตกหันละจัน โอ้ยงอก ท้องฟ้ากับบ่มีก้อนเมฆมาบังพี่น้องเลย ขย้อนแต่สิให้เศร้าให้เศร้าหน้าเฮาเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ น่าใส่เครื่องทุนแรงกับ ได้เครื่องต่อเครื่องก็เอา ร่างกายคนมันบ่อยู่ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง อันผู้เขาดูเขาก็เกี่ยวอยู่หรอกจ้าเกี่ยวมือเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ากับ ปลอดโปร่ง ก้อนเมฆกับบ่หลาย เอาคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆทุกคน ที่เขามาชมมาติดตามก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้สายลมด้วยจ้าเด้อ คิดฮอดพี่น้องคือเก่าละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะ อยู่ดีมีแห้งแล้วจ้าเด้อ บ๊ายบาย